นะเตือนภัยด่วนนะครับ หลังจากที่เจอมือดีเนี่ยปลอม IG งานนี้ตลกชื่อดังแจ๊ส ชวนชื่น ไม่นิ่งนอนใจนะครับ แจ้งแฟนคลับ และผู้ที่ติดตาม หลังจากที่มีคนสร้างชื่อ Account IG ที่มีความคล้ายกัน อีกทั้งยังมีรายละเอียดต่างๆ ทั้งเบอร์โทรศัพท์ติดต่องานเหมือนกับ IG ของแจ๊สเลย ซึ่งถ้าใครไม่สังเกตดีๆเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดได้นะครับ ล่าสุดแจ๊สก็ออกมาโพสต์ภาพ IG ปลอม พร้อมกับข้อความ เจอ IG ที่ใช้รูปแบบที่แบบนี้นะ ให้กด report ได้เลยนะครับ เขาทำมาหลายอันไม่รู้เจตนารมณ์นะฮะฝากทีครับนะฮะโพสต์รูปโปรไฟล์แบบนี้มีผมคนเดียวนะครับ ส่วน FC ที่เขาใช้เนี่ยไม่ใช่รูปนี้ครับนะฮะท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยส่วนใหญ่เนี่ยบอกว่าเป็นเจตนาที่ไม่ดี และทำไปเนี่ยเพราะว่าต้องการเพิ่มยอดติดตาม เพื่อนำไปใช้ในวัตถุประสงค์อื่น เจตนาไม่ดีนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ถ้าเกิดใครเจออย่างที่แจ๊สบอกก็ report ไปนะครับ
ค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage TrueInside เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ